มีเหรอ เปิดดูดิใช่ไหม
ไหนเน่าไหน หายเน่าหายเน่าครับนี่ เด็กหายเน่าครับ
ถ้าไม่มีไอ้เน่านอนได้เปล่า นอนได้เปล่า
ฮะ
ไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม
ขาดไอ้เน่าไม่ได้
ขัดเน่าได้ไหม
อ้าวอ้าวเหรอ
อยู่ไหนอะไปหาชี้เอาไว้ไหน
<laughs> ชี้ไว้ไหนไอ้เน่าอ่ะ
ไปบนตัวไง
อ้าวหาหาไอ้เน่าครับเด็กหายเน่า จะร้องนะครับจะร้องแล้ว
ถามป๊าป๊าดิเห็นเน่าไหมถาม
หนูไว้ไหนอ่ะ หนูไว้ไหนเน่าอ่ะหนูไว้ไหนนะ
เจอไหมหาดิ หาดิเน่าอยู่ไหน ดูดิข้างบนหัวนอนมีไหม
ไหนดูดิเน่าไหน ดูบนหัวนอนไม่มีเปล่าดูดิ
ดูดิหาดิ
หนูไว้ไหนอ่ะ
แถวผ้าหาดิ
ยังขายเน่านี่นอนไม่หลับแน่ดูดิ ช้างหนูไว้ไหนอ่ะ
หนูก็หาสิดูดิ
เออหนูก็หาสิลูก
ในผ้ามีไหม ค้นหาดูดิอยู่ไหน
เห็นหาดิอยู่ไหนหาเจอเปล่า
ถ้าไม่มีไอ้เน่านอนได้ไหม ไม่ได้
ฮะ
ช้าง
ช้างหนูไว้ไหนอ่ะ
ไอ้เน่าอ่ะ
เออเน่าอยู่ไหนหาสิลูก เดินหานะครับบนที่นอนนะครับ ไอ้เน่า เน่าอยู่ไหนอ่ะหาเจอเปล่า
อ้าวใครรักไอ้เน่าไปแล้วล่ะ
เออ ยังมาเด้าตูดอีกมาเด้าเด้าอีก
ใครรักไอ้เน่าไปอ่ะ มีคนเอาไอ้เน่าไปแล้ว
เริ่มหน้าตาน่าสงสารมากเลยครับ หา ไอ้เน่าที่รักใช่ไหม
ใครเอาไอ้เน่าไปแล้ว
เออไอ้เน่าอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีไอ้เน่านอนกอดเลย
ดูดิน่าสงสารมากครับหน้าตาห้อยเลยครับ
ไม่มีไอ้เน่านอนได้เปล่า ไม่มีช้างนอนได้เปล่า
ฮะนอนไม่ได้
หาดิหาอยู่ไหน
เออหนูหาดิหนูไว้ไหนอ่ะหนูลืมไว้ไหนอ่ะอยู่บ้านย่าเปล่า
กลัว
มีไหมบ้านย่ามีไหม
หาดิดมดมหายเน่าวะ
ดมนี่ดมหายเน่าดิดมนี่อยู่ไหน
ดูดิไอ้เน่าอยู่ไหนหาสิมีถ้าไม่มีไอ้เน่า
ช้างควรช้างห้อง
ช้างอยู่บ้านใคร
เล็กช้างช้าง
ไม่มีช้างนอนได้ไหม
เล็กไก่ช้างแก้ม
ใครเก็บไป
ช้างแก้ม เร็ว
ใครเอาไปอ่ะ
ใครเอาไปอะช้างอ่ะ
ช้างเล็ก
เฟส
เล็ก เหยียบช้าง
เฟสเอาช้างไปเหรอ
ใช่อ่ะมั่วเดา
ช้าง แรง บอมพี เพียง
ใครเอาไป
พวกเลี้ยงบอมเนี่ย เล็กพอเพียง
เฟสเฟี้ยง หรอ
บอเพียงบอ
ช้างหายแล้ว
หนูบ่นอย่างนี้หนูหนูหาไม่เจอหรอกต้องต้องต้องหาหรือเปล่า
ก็จะบอมกันแค่บอมเพียง
อ่า
ช้างเฟี้ยงอ่ะ
บอมเล็ก
จะร้องด้วย
บอมเพียง
น้ำตา คาคอเบา
<laughs> น้ำตาคอเบ้าแล้วตัวดิ
หาสิอยู่ไหน ช้างอ่ะ
บอมเพียงบอม
ดูดิหมามันได้กินช้างเข้าไปเปล่า มันกินไปในท้องแล้วมั้งช้างอ่ะ
เออช้างมากินมาดูดิ
อุ้ยหมากินช้างเข้าไปแล้ว
อยู่ไหมมีไหม
คืนนี้ไม่มีช้างนอนได้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
บอแบ
ถ้าไม่มีหรอ ดูดิมีไหมมันกินช้างเข้าไปไหม ดูดิหมามันกินช้างเข้าไปไหมน่ะ
อืม หนูไว้ไหนอ่ะจะรู้หรอใครเอาไปซ่อนเนี่ยล่ะ
มีไหมลูก มีไหม
ช้าง
บอแบ อ๋อทำมือบอแบด้วยเหรอ ถ้าไม่มีนอนได้เปล่า
<laughs> จะร้องนะครับ หนูเอาไว้ไหนอ่ะกี้หนูยังกอดอยู่เลย
หาดิช้างอยู่ไหนไปดูดิหมากินช้างเข้าไปเปล่า
อืม
หาดูดิมีไหม
ช้างมีมีแต่งูอ่ะ <laughs> กลัวงูอ่ะกลัวงูไหม
ไหนดูดิช้างอยู่ไหนหาดิ ต้องให้มันเห็นก่อนว่าเจอช้าง
อืม
ชี้ดูดิช้างอยู่ไหนเดี๋ยวหมามันกินช้างเข้าไปนะ
งูเจอตัวจริงอย่าไปจับนั้นว่ะลูกงูอ่ะรู้ไหม
โอเคไหมครับ ไม่งั้นหมามันกินดูดิหมาไม่ได้กินช้างไปไหม
อย่างงั้นก็ไม่นอนหรอกคืนนี้หนูอ่ะ
ถ้าไม่มีช้างนอนได้ไหม
กลัว
หนูไปไหนอ่ะ <laughs> ขับไรขับไร ขับไรขับไรครับขับไร <laughs> ยิ้มออกแล้วครับตอนนี้ครับน้องชีครับ ยิ้มออกแล้วครับ
หอมได้ ไอ้นะ
<laughs> นี่แม่แม่ แม่น้องชีเอาไปซ่อนนะครับ เมื่อกี้จะร้องไห้ครับดูสีหน้าครับ
นอน
คนละสีเลยครับตอนนี้
หอมยังเจอแล้วหอมยังเจอแล้วหอมยัง
หอมยัง อือหือเหม็นปะ
รักปะรักปะ รักเน่าไหม
อืม บางทีเจอ
ที่นอนตัวเองมานอน
ขาดไม่ได้ครับตอนนี้
นอนที่นอนตัวเองเลย
สิ่งที่เด็กๆขาดไม่ได้ครับ สีหน้าครับคนละสีกันตอนแรก
ช้างเก็บช้าง
ใช่ไหม
ช้างเจ็บ
เรียก
โอ้ช้างช้างมีเลือดเหรอ
เออ เนี่ย
เลือดทั้งนั้นเลย
ช้าง ผ่านสมรภูมิรบมาเยอะมากตอนนี้
สงสารช้างไหมชี้
ช้างนี่โอ้โหหางนี่
ดำ
ดำเปื่อ
ช้างเป็นไรลูก
เด็กๆนี่ต้องมีแบบของเน่าๆติดตัวตลอดอะ
มัน มันเรียก แก่หมา
หมากัด
หมากัด
หมากัดอะไร
เรียกหมาห้อง
หมาห้องห้องเลยเหรอ
มาห้องห้อง
โอ้
แป้ง ไอ้เจ้า
ให้ให้ทำไม
ทั้ง น้องกับ
อืมรักเน่าไหมชีรักเน่าไหม
เนื้อไก่
ชีรักเน่าไหม ชีรักเน่าไหม
ทั้งเก็บ
ช้างเจ็บ
ไอ้เจ้า
หอมยังหอมช้าง
มัมีไอ้เจ้ามัม
อืม
เจ็บมาได้เจ้า
ลองชี้บ๊ายบายก่อนเร็วชี้บายก่อนดิ
อ๋อได้เน่าแล้วก็คือจะนอน
ได้เน่าแล้วจะนอน
อืม
ลองชี้บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
เต้าเต้าเต้า
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน อ่าบ๊ายสวัสดีครับ